วันนี้นะครับมาดามเมนี่เนี่ยเป็นแขกรับเชิญในรายการโหนกระแสนะครับเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เป็นกระแสร้อนแรงในตอนนี้หลังจากมีดาราสาวเนี่ยยืมทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากกว่า หกสิบสอง ล้านแล้วไม่คืนนะครับจนถึงวันที่ครบกำหนดเนี่ยจำเป็นต้องประกาศทวงของผ่านโซเชียลตามหาของที่ถูกยืมโดยมีบางช่วงบางตอนนะครับมาดามเมนี่เนี่ยเผยว่าได้คุยกับเซเลบท่านหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าในวงการเนี่ยมีข้อกังขาเรื่องนี้ตั้งแต่ปลายปีว่าเมย์เนี่ยไม่มีเงินเมย์ลำบากเอาของมาฝากขายฝากดิวขายดิวไปคุยกับเขาแบบนี้สร้อยเส้นหนึ่งเนี่ยยังบอกว่าเป็นของพี่เมย์เขาโทรมาขอโทษที่ไม่กล้าถามตั้งแต่แรกพร้อมคุณเมย์ได้เผยว่าอย่างน้อยๆวันนี้เนี่ยเมย์ก็ได้กอบกู้ศักดิ์ศรีของตัวเองไม่ใช่เมย์ให้ดิวเนี่ยเอาของไปเร่ขายแล้วเอาเงินมาให้ตนวัตถุประสงค์คือเอาของไปช่วยคุณแต่คุณทำแบบนี้มันไม่ใช่สิพี่ยืนยันว่ามีหลักฐานครบทุกอย่างว่าไม่ได้ให้เอาของไปจำนำแต่คุณไปเปลี่ยนวัตถุประสงค์เองเอาละครับงานนี้นะครับก็ต้องมาดูนะครับว่าดิวเนี่ยเขาจะแก้ไขยังไงเมื่อทางนั้นเนี่ยมีหลักฐานและเจตนาเป็นแบบนี้แต่ที่ดิวทำเนี่ยมันเป็นอีกแบบนึงงานนี้ก็ต้องมาอัปเดตกันต่อไปครับมาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับล่าสุดเนี่ยบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับหยิบยกย้อนเวลาโมเมนต์นะครับดิวอริสราถูกขอแต่งงานกับหนุ่มเซบาสเตียนลีนะครับแบบหรูหราไม่ธรรมดาไม่ใช่แค่โมเมนต์สุดโรแมนติกกลางทะเลทรายเท่านั้นนะครับแต่แหวนเพชรเนี่ยเม็ดเป้งที่สะกดทุกสายตาเลยครับเป็นไฮไลท์ในช่วงนั้นแหวนวงนี้นะครับจากแบรนด์ดังแฮร์รี่วิตตันตัวเรือนทำจากแพลตินัมฝังเพชรห้าเม็ดนะครับรวม สามจุดเก้าสอง กะรัตโดยออกแบบเนี่ยได้แรงบันดาลใจจากใบฮอลลี่ช่วงหน้าหนาวแม้ทางแบรนด์นะครับไม่ได้ออกมาเผยราคาแต่อย่างใดแต่ด้วยขนาดคุณภาพของเพชรคาดว่ามูลค่าแตะ เจ็ดถึงแปด หลักเลยทีเดียวใดๆช่วงนั้นนะครับก็คือหลายคนเห็นแล้วแบบอิจฉานางมากนะครับเพราะสามีเนี่ยหล่อและรวยมากและคิดว่านางเนี่ยคงกินอยู่สบายทั้งชาตินะครับโดยเรื่องนี้นะครับแค่เอามาย้อนให้ดูกันเฉยๆไม่ได้คิดอะไรครับ